ส่องอันดับโลกใหม่ วอลเลย์บอลหญิงไทย หลังเก็บชัยสองนัดศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เปิดฉากอย่างเป็นทางการสำหรับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลงสนามไปแล้วสองนัดในรอบแบ่งกลุ่มโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเก็บชัยเหนืออียิปต์และสวีเดนการันตีผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมแน่นอนแล้วซึ่งจากผลงานดังกล่าวทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเก็บคะแนนสะสมโลกของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี เพิ่ม สิบสี่จุดศูนย์สอง แต้มทำให้อันดับพุ่งไปรั้งที่ สิบแปด โลกจากเดิมที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่สี่ คะแนน ขณะที่ในระดับทวีปสาวไทยยังคงรั้งอันดับ สาม ของเอเชียเป็นรองญี่ปุ่นเบอร์หนึ่งที่มี สามร้อยสี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่ คะแนนและจีนอันดับสองของเอเชียที่มี สามร้อยสี่สิบแปดจุดหกหนึ่ง คะแนนขณะที่อันดับสี่เวียดนามมี หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดแปด คะแนน